สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง PV Center นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวกล่องดินสอนะคะ กล่องดินสอน่ารักน่ารักของ Disney นะคะ เป็นของแท้ลิขสิทธิ์เลยนะคะ เป็นมิกกี้เมาส์และมินนี่เมาส์นะคะ นี่ค่ะ รูปทรงกล่องจะเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ จะเป็นกล่องพลาสติกค่ะ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกเงานะคะ เป็นกันน้ำนะคะ แล้วก็กันกระแทกอย่างดีด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ส่วนซิปนะคะจะเป็นซิปรอบค่ะ ซิปรอบอย่างดี ตัวซิปก็จะเป็นมือของมินนี่เมาส์นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นมิกกี้เมาส์นี่ค่ะ มิกกี้เมาส์จะเป็นซิปสีแดงนะคะ ซิปเปิดง่ายมากค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นด้านในนะคะ ด้านในจะเป็นช่องนะคะ เสียบดินสอได้4ช่องค่ะ เป็นยางยืด รัดได้ดีมากเลยนะคะ เปิดมาก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่ง ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นซิปนะคะ สามารถใส่ไม้บรรทัดดินสอแท่งยาวๆได้นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นใส่ปากกาใส่อะไรนะคะ แล้วเราจะมาจัดกล่องดินสอกันนะคะ ว่าจะใส่เยอะได้ขนาดไหน จะใส่อะไรได้บ้างนะคะ เราก็จะเตรียมอุปกรณ์เครื่องเขียนแบบเรียนทุกอย่างเลยนะคะ ที่เราสามารถแบบพกพาได้นำไปโรงเรียนได้ ว่าเราจะพกพาอะไรไปบ้างนะคะ แล้วเราจะมาจัดกล่องดินสอกันค่ะ จะใส่ได้เยอะขนาดไหน นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะใส่ปากกานะคะ ใส่ปากกาสีสีเลยค่ะ สีสีสีแท่งพอดีนะคะ ส่วนด้านหลังก็จะใส่เป็นปากกาแท่งยาว ปากกาน่ารักน่ารักนะคะ ดินสอด้ามยาวขนาดนี้ก็ใส่ได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นปากกาหลายสี อันนี้ก็จะเป็นลิควิดนะคะ นี่ก็ใส่ได้ ตัวนี้จะเป็นปากกาเน้นคำนะคะ เน้นคำเน้นข้อความค่ะ ใส่ได้นะคะ ยางลบ กบดินสอ ปากกาสี ใส่ได้อีกนะคะ นี่ค่ะส่วนด้านนี้ก็จะเป็น ใส่ไม้บรรทัด นี่เลยค่ะสี ใช้ระบายนะคะเป็นสีไม้แล้วก็ใส่ได้นะคะใส่ทั้งกล่องเลยนี่ก็จะเป็นกรรไกรเล็ก แล้วก็เป็น แม็กเย็บ เล็กๆนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็รูดซิปได้นะคะไม่ให้ของตกหล่นค่ะไม่ให้ ของของเราหล่น จะได้ไม่เสียหายนะคะปิดซิปรูดได้เลย นี่ค่ะน่ารักมาก เป็นกล่องอเนกประสงค์ได้เลยนะคะคือใส่ได้ทุกอย่างสำหรับอุปกรณ์การเรียนนะคะแล้วเราก็ได้ทำความรู้จักกับกล่องดินสอมิกกี้เมาส์มินนี่เมาส์กันแล้วนะคะว่าใส่ของได้เยอะขนาดไหน สามารถพกพาไปไหนมาไหนได้นะคะใส่อุปกรณ์การเรียนไปโรงเรียนได้ทุกวันเลยและกล่องดินสอนี้นะคะมีราคาเพียงแค่230 บาทนะคะราคาถูกมากใช้ได้คุ้มมากเลยค่ะ สำหรับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากสั่งซื้อนะคะพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ